ตอนนี้เราก็อยู่กับ OPPO A15 New นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวมาแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยมีโอกาสได้ใช้งาน มีโอกาสได้สัมผัสเข้ามาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับผม จะเป็นยังไงบ้าง จะรู้สึกยังไงบ้าง ก็รับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ
That I've gotta do, so I'm not crying.
ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับนี่เลยครับผม OPPO A15 New ครับผมก็เป็นรุ่นที่ต่อยอดมาจากรุ่นเดิมนะครับ รุ่นก่อนหน้านี้ถ้าตัวกล่องเขาเนี่ยจะเป็นกล่องสีขาวนะ ถ้าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยก็ชัดเจนเลยนะครับ เป็น OPPO A15 New แล้วก็ตัวกล่องจะเป็นสีฟ้า แล้วก็มีสัญลักษณ์ตัว A อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องตัวเฉดสีที่วางจำหน่าย ถ้ารุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีสีขาวแล้วก็สีดำนะครับ ถ้ารุ่นใหม่เนี่ยจะมีสีดำแล้วก็สีที่เป็นสีแวววาวแบบนี้นะครับ จะเป็นสี Rainbow Silver ครับผมก็มีความแบบสว่าง มีความแบบสะท้อนแสงนะครับ น่าจะถูกอกถูกใจสำหรับเพื่อนๆที่ชอบสีที่มันวิบวับวิบวับแบบนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีข้อพิจารณานิดนึงแล้วกัน เป็นรอยนิ้วมือง่ายมากๆเลยนะครับ เวลาสัมผัสเวลาโดนเนี่ยก็ต้องทำความสะอาดเนาะ ก็ในส่วนตัวดีไซน์นะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ได้ใช้งานหรือว่าลองจับเจ้า OPPO A15 รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ต้องบอกว่าเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโมดูลกล้องที่เป็นโมดูลกล้องแบบนี้นะครับ มีความสมมาตรก็สวยงามดีอยู่แล้ว ตัวเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือก็อยู่ด้านหลังนะครับ ตำแหน่งของตัวปุ่มเนี่ยเพิ่มเสียงลดเสียง ตัวนี้ก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยมีความบาง เจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม ในส่วนตัวน้ำหนักของเขาเนี่ยทำให้เวลาเราถือใช้งาน เวลาหยิบจับเนี่ยก็ตัวเครื่องเนี่ยโอเคดีนะ มันพอดีมือดีครับ ใช้งานได้ง่าย ใช้งานมือเดียวได้แบบสะดวกมากๆเลยนะครับ ในส่วนตัวดีไซน์ของเขาเนาะหน้าจอเนี่ยได้หน้าจอมาขนาด หกจุดห้าสอง นิ้วนะครับ ก็จอใหญ่ครับผม ความละเอียดเป็น HD Plus แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบเลยนะครับ ในเรื่องตัวการแสดงผลของเขา ตัวจอของเขาเนี่ยมีความใส มีความสว่าง มีความเคลียร์มากๆเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะดูในเรื่องตัวภาพถ่ายเนาะที่ถ่ายออกมานะครับ เวลาเราซูมดูเนี่ยก็จะเห็นรายละเอียดได้แบบโอ้โหชัดเจน แล้วตัว จอที่แสดงผลออกมาเนี่ยมันดูใส มันดูสว่าง มันดูเคลียร์มากๆครับ ในส่วนของตัวจอของเขา feeling ในการ touch ในการใช้งานก็โดยรวมแล้วถือว่าดีครับ ตัวจอ touch ของเขาเนี่ยก็ดีมากๆเลย โหมดการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโหมดถนอมสายตา โหมดมืดก็มีมาให้ครับผม ก็ตัวจอการใช้งานเนี่ยมีมาให้ครบนะครับ สิ่งที่ชมเลยก็คือในเรื่องความใสความสว่าง แล้วก็การแสดงผลที่ทำออกมาได้ได้ดีครับผม เพราะว่าตัวจอในราคานี้เนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลยนะแล้วก็ในส่วนของการใช้งานนะครับ ตัวนี้เนี่ยประสิทธิภาพการใช้งาน CPU ของเขาจะเป็นตัว MediaTek เอ็ม ที หกเจ็ดหกห้า นะครับ CPU รหัสนี้เนี่ยก็อยู่ในหลากหลายรุ่นอยู่แล้วนะครับ เป็นตัวแรงครับ การใช้งานทั่วไป มีความลื่นไหล มีความ smooth อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นการไถ feed Facebook เนี่ยก็ติดมือดีอยู่แล้วครับ ก็ run ออกมาได้เร็วดีเนาะ สลับไปมาระหว่างแอปนะครับ ก็เนี่ยครับลื่นไหล smooth ดีนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวการเล่นเกม การเล่นเกมเขาเนี่ยจะมีตัว Game Space นะครับ เอาไว้เป็นเครื่องมือช่วยในการเล่นเกม แล้วก็จะมีโหมดให้เราเลือกแข่งขันสมดุล แล้วก็ใช้ไฟฟ้าต่ำนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้แบบประสบการณ์การเล่นเกมที่แบบเต็มที่นะครับ ผมแนะนำเป็นโหมดแข่งขันเนาะ ก็ feeling ในการเล่นนะครับตัวเกม อาร์ โอ วี เนี่ยก็สามารถเปิดได้ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเงาเมฆโหมด frame rate สูงนะครับก็มีให้เปิดตัวนี้เปิด หกสิบ เอฟ พี เอส ได้นะครับแต่ว่าถ้าการเล่นจริงๆแล้วผมก็แนะนำให้ปรับกราฟิกให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเล่นแบบปรับสุดเนี่ยก็จะเป็นการบังคับเขาจนเกินไปเนาะบางทีเราเล่นออกมาแล้วมันอาจจะไม่สนุกนะครับมันอาจจะมีดึกดักดึกดักบ้างแต่ถ้าปรับกราฟิกให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมเนี่ยโอ้โหเล่นได้สนุกมากๆเลยนะครับในเรื่องของการเล่นเกมและที่สำคัญตัวจอของเขาเนี่ยตัวกราฟิกที่แสดงผลออกมาเนี่ยสวยมากๆครับอันนี้ต้องชมจริงๆเลยนะครับในส่วนตัว feeling การเล่นเกม อาร์ โอ วี เนาะส่วนตัวเกม พับ จี Mobile นะครับก็ปรับกราฟิกได้ในระดับที่แบบเริ่มต้นครับเอาไว้แบบเล่นขำๆกับเพื่อนเอาไว้เล่นฆ่าเวลาเล่นแก้เครียดอย่างเงี้ยพอได้ครับแต่ถ้าเล่นจริงจังหรือว่าคนที่ใช้สมาร์ทโฟนตัวท็อปๆอยู่แล้วมาเล่นเนี่ยผมว่ามีหัวร้อนแน่นอนนะครับอันนี้เราก็ต้องยอมรับเนาะเพราะว่า ซี พี ยู ของเขาเนี่ยถามว่าการใช้งานทั่วไปเนี่ยมันโอเคไหมมันโอเคมากๆเลยนะครับแต่ว่าการเล่นเกมแบบตัว พับ จี Mobile เนี่ยมันมันอาจจะต้องใช้แบบผมจะพูดยังไงดีล่ะเอาแบบมันเล่นได้ครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้หวือหวามากมายนะครับส่วนตัวเกม Free Fire ก็เล่นได้แบบสบายๆเลยนะครับตัว ซี พี ยู ตัวประสิทธิภาพการใช้งานนะครับถามว่าประทับใจไหมตัวผมเองก็การใช้งานทั่วไปเนี่ยแน่นอนใช้งานได้ได้โอเคดีอยู่แล้วนะครับสิ่งที่ประทับใจก็ในเรื่องของตัวการเล่นเกม อาร์ โอ วี เนาะปรับกราฟิกลงมาในระดับที่เหมาะสมโอ้โหเล่นได้ลื่นสบายมากๆเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องตัวการควบคุมความร้อนเขาก็ควบคุมได้ดีนะครับในเรื่องของการเล่นเกมสำหรับเจ้า OPPO A15 New รุ่นนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องตัวการใช้งานตัวแบตเตอรี่นะครับตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยขนาด สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์นะครับอาจจะไม่ได้เป็นแบบ ห้าพัน มิลลิแอมป์เนาะแต่ว่าตัวการใช้งานเนี่ยก็ใช้งานได้ยาวนานมากๆเลยนะครับทั้งวันเนี่ยใช้งานทั่วไปได้แบบเหลือๆเลยนะครับอย่างเช่นดูโซเชียลมีเดียไถฟีด Facebook ไป แล้วก็สักพักหนึ่งเอามาไว้ดู YouTube ฟังเพลงนะครับก็ผมว่าวันหนึ่งเนี่ยแบตเตอรี่ตอนเช้าเต็มหนึ่งร้อยนะครับตอนเย็นเนี่ยตกเหลือสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับเพราะว่าตัวแบตของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะอึดนะครับส่วนในเรื่องการชาร์จนะครับก็ยังเป็นตัว Micro ยู เอส บี อยู่นะครับแล้วก็เป็นชาร์จ สิบ วัตต์เนาะก็อาจจะไม่ได้แบบเร็วเวอร์วังนะครับก็ชาร์จทั่วไปก็ใช้งานได้ดีนะครับผมในเรื่องตัวระบบชาร์จของเขาส่วนในเรื่องตัวกล้องนะครับตัวกล้องเนี่ยกล้องหน้าจะได้มาเป็นความละเอียด แปด ล้านนะครับผมส่วนกล้องหลังของเขานะครับจะเป็นกล้องหลัง สาม เลนส์มีความละเอียดหลักอยู่ที่ สิบสาม ล้านค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง แล้วก็จะมีตัวเลนส์วัดระยะนะครับความละเอียด สอง ล้าน แล้วก็มีเลนส์ macro เอาไว้ถ่ายระยะใกล้ความละเอียด สอง ล้านนะครับการใช้งานเป็นยังไงบ้างใช้งานทั่วไปได้แบบสบายๆแน่นอนครับตัวนี้เนี่ยก็เน้นหนักในแบบการถ่ายถ่ายภาพที่แบบต้องการความคมชัดเนาะเพราะว่าความละเอียด สิบสาม ล้านเนี่ยก็เฮ้ยไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับอย่างเช่นผมจะเอามาไว้ถ่ายดอกไม้อย่างเช่นซื้อให้ญาติผู้ใหญ่อย่างเงี้ยถ่ายดอกไม้ส่งในไลน์แบบ ให้เพื่อนๆอะไรประมาณนี้เนี่ยก็ซูมดูเห็นรายละเอียดได้แบบชัดเจนเลยนะครับเห็นยันเกสรเห็นยันแมลงวันเลยนะครับ ถ้าเราจะเอามาถ่ายแบบเฮ้ยตัวอักษรเอาไว้แบบส่งไลน์อย่างเงี้ยครับก็ถ่ายงานอย่างเงี้ยก็ซูมดูก็เห็นรายละเอียดของตัวอักษรได้ชัดเจนดีนะครับตัวความละเอียดเนี่ยสิบสามล้านใช้งานได้โอเคดีอยู่แล้วนะครับในส่วนของการใช้งานด้านอื่นๆก็โอเคครับถ่ายวิวได้โอเคดีนะผมว่า ถ่ายออกมาแล้วตัวเนี่ยครับตัวภาพตัวกราฟิกสาม สอง หนึ่งตัวภาพตัวการแสดงผลของเขาเนี่ยรายละเอียดมันก็แบบมีมาครบดีนะครับและที่สำคัญตัว ยู ไอ ของเขานะครับตัวกล้องเนี่ยใช้งานง่ายมากๆเลยครับง่ายสำหรับคนที่ใช้งานเริ่มต้นแล้วก็ใช้งานได้ครบสำหรับมือโปรนะครับหมวดกลางคืนก็มีวิดีโอนะครับภาพถ่ายรูปคนเพิ่มเติมเนี่ยก็มีมาให้ใช้งานได้ครบเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขามีตัว นี่เพิ่มสีสันให้มันสดด้วยนะครับอย่างเช่นเราจะถ่ายอาหารถ่ายดอกไม้อย่างเงี้ยเราสามารถที่จะเปิดให้มันสดได้นะครับส่วนตัวกล้องหน้ากล้องหน้าเซลฟี่นะครับก็ถือว่าตัวโหมด Beauty โอ้โหทำออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับหน้าชัดหลังเบลอก็มีนะการตัดขอบกล้องหน้าเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ได้เนียนดีนะครับ ในส่วนตัวการปรับแต่งใบหน้าก็แน่นอนครับในฝั่งตัว เอ ไอ ของทาง Oppo เนี่ยทำงานออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับผม ถือว่าตัวกล้องถ่ายภาพเนี่ยถือว่าโอเคครับใช้งานได้ครบดีเนาะความคมชัดสิบสามล้านเนี่ยก็ใช้งานได้แบบเฮ้ยโอเคอยู่นะครับผม ก็นี่นะครับประมาณนี้นะสำหรับในเรื่องตัวกล้องถ่ายภาพของเขาเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า OPPO A หนึ่ง ห้า New รุ่นนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นมือถือแล้วก็เป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ให้การใช้งานมาครบเลยตัวนี้นะครับเขามาพร้อมกับ Ram สาม ROM สามสิบสองนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อพิจารณาแล้วกันในส่วนตัว Ram สามเนี่ยโอเคครับการใช้งานทั่วไปเนี่ยมันก็ใช้งานได้ดีนะครับก็ยังไหวอยู่เนาะรันนู่นรันนี่ก็ถือว่าสลับไปมาระหว่างแอปเนี่ยก็ก็ยังยังใช้งานได้โอเคอยู่นะครับแต่ว่าในส่วนของตัว ROM สามสิบสองกิกเนี่ย ผมขอพูดตรงๆเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราเห็นท่านผู้ชมเป็นหลักเนาะก็ขอให้เป็นข้อพิจารณาแล้วกันนะครับตัวนี้ถ้าเพื่อนๆเน้นเล่นเกมนะครับสามเกมแบบผม อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี นะถ้าโหลดมานะครับ เนี่ยครับความจำสามสิบสองกิกเนี่ยไม่พอเนาะเขาก็จะขึ้นแบบเตือนแบบนี้เลยนะครับยิ่งเราใช้ไปนานๆ Facebook ไลน์ เนี่ยเขาก็จะมีไฟล์ cache ไฟล์ขยะสะสมนะครับยิ่งนานไปเนี่ยยิ่งขึ้นแจ้งเตือนเร็วแน่นอนครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆที่เล่นสามเกมนี้แล้วแบบเฮ้ยฉันต้องการเล่นสามเกมนี้ผมว่าแนะนำให้อัพราคาเพิ่มขึ้นไปเป็นเจ้า Oppo A หนึ่ง หก ที่เป็นตัว Ram สี่ ROM หกสิบสี่ อันนั้นก็น่าจะตอบโจทย์มากกว่านะครับแต่ถ้าเพื่อนๆที่แบบเออฉันเล่นแค่เกมเดียวว่ะเล่นแค่ อาร์ โอ วี อย่างเดียวเนี่ยเอาไว้เล่นขำๆกับเพื่อนอันนี้ใช้งานได้ครบแน่นอนครับไม่ต้องกังวลว่ามันจะขึ้นเต็มเนาะเพราะว่ามันก็ยังเหลือพื้นที่ให้เราใช้งานได้เยอะอยู่นะครับอันนี้เป็นข้อพิจารณาในส่วนของตัวหน่วยความจำของเขาแล้วกันเนาะในส่วนของตัวอื่นๆนะครับการเชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ยก็รองรับทั้ง สองจุดสี่ และก็ตัว ห้าจี นะครับตัว ห้าจี เนี่ยโอ้โหเวลาดาวน์โหลดเนาะจับสัญญาณ ห้าจี ปุ๊บก็โหลดพวกเกมแบบ patch ใหญ่ๆไฟล์ใหญ่ๆเนี่ยอย่างเช่นตัว อาร์ โอ วี อย่างเช่น พับ จี เนี่ยแป๊บเดียวเต็มเลยนะครับถ้าจับแค่ สองจุดสี่ เนี่ยโอ้โหรอไปเหอะครับผม เวลาแบบมันต่างกันมากจริงๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยก็มีแบบให้เราได้จับได้เชื่อมต่อนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับเจ้า OPPO A สิบห้า New นะครับก็เป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นแล้วกันนะครับ ที่โดดเด่นเรื่องตัวดีไซน์ตัวเครื่องตัวจอที่สวยใสนะครับ แล้วก็การใช้งานตัวกล้องที่แบบเออความละเอียด สิบสาม ล้านมีความคมชัดนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ขออนุญาตตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน มาเล่าให้ฟังประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่หาข้อมูลอยู่ หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและการรับชมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ